มูลนะครับ กำลังบานพี่น้องรุ่นนี้ เต็มหมดเลยนะครับ ไอ้เฮ็ดอะไรไปขายยามได้บ่ หืมสิไปขายยามได้ ผุนก็มี
รอบนู้นไม่ได้ใส่ยา
สวัสดีครับมื้อนี้เข้ามาเบิ่ง สวนทุเรียน ติดตามสวนทุเรียนคนศิลามูลนะครับ กำลังบานพี่น้องรุ่นนี้ กำลังบานนะครับ เฮ็ดจังไดเอาพี่น้องรุ่นนี้ สิไปพุ่น เต็มหมดเลยนะครับ เฮ้ยเฮ็ดจังไดไปขายยามได้บ่ หืมสิไปขายยามได้ พุ่นก็มีเอาไว้ มึงการยาวต้นที่บ่ซักถ่ายไว้นะครับ ถ่ายไว้โลกก่อน ดูการยาวนะครับ มีต้นในสวนการยาว
ในนี้มีต้นเดียว อยู่ฝั่งนู้นนะสามสิบกว่าต้น
เออ
ไม่ได้ทำมันนะ มันก็เป็นนะแต่ว่ามีอยู่ต้นละสองชุกสามชุก
เออ
ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่น้ำไม่ได้รดยาไม่เคยฉีด
บริสิทธิ์เลย มึงพี่น้องที่บ่ซักทายไว้แต่ก่อน สวัสดีเจ้าสวนทุกท่านนะครับ ก้านยาว ขึ้นมากกับกลมบล็อกเลยเนาะ
กลม
อันนี้หมอนเลยพี่น้องนี่หมอนก้านยาวเลยเนี่ยอันนี้หมอนนะครับ นี่ก้านยาว โอ้ติดดีครับว่ะ
ลุงนี้ติดจากร้อยต้นนะ
ก่อนเขาว่าราคามันบ่ดีเพิ่นว่า
ตอนนี้ก็ร้อยกว่านะร้อยเจ็ดสิบร้อยหกสิบ
เออ
พูดถึงไม่ร้อยห้าสิบก็ลูกแล้วนะมันทำง่าย
ร้อยห้าสิบเนาะ
อืม ไม่ต้องอะไร ยอดเดินก็ไม่บัด
เออ
นู่นของนู้นแถบนู้นยอดเดินครึ่งหนึ่ง มุนปลาย
มันออกนิดเดียวเนาะ คันมันออกแนวนี่มันไข่ได้ติด ของพี่ก็ออกคือกันแต่ว่ามันหักบ่ออกเบิดทุกต้น แต่ว่าต้นต้นที่ว่าออกปีนี่ที่ว่าเป็นนางเลี้ยน ออกที่เดียวเลยทั้งทั้งทั้งพุ่มเลย ดอกดกเลยพี่น้อง ปีนี้ เสียเอิดฟันหนัก ปีนี้ ไปได้เบิ่งคลิปนี่ก็ ไปเบิ่งคลิปเก่าๆเด้อพี่น้อง ที่เคยไต่ไปถ่ายแต่ก่อน ก็กลับมาเบิ่งเปรียบเทียบกัน กับปัจจุบัน อืมนี่มีเบิดทุกต้นพี่น้อง พอกิ่งพอต้น
เกิน ไอ้ไหนไอ้ไหนเกินก็เกิน
นี่หลายรุ่นพี่น้อง
สุด
อันใดอันใดเกินก็เกินไป
เกิน
ข้างล่างนี่เป็นหมดเนาะ
เป็นหมด นี่ดอกดกเกือบตายติด ก็พูดถึงมันก็พอต้นมันอยู่ถ้ามันไม่บัดแล้วนะ
เออ
ดอกทุกกิ่ง แต่ก็มาเฉลี่ยแล้ว
โอ้ย กิ่งเดียวพี่น้องหาหน่วย หาลูก เรียบนะครับนี่มันยังน้อยแล้วพี่น้องมันใหญ่กว่านี้มันได้รับได้บ่
ว่าทุกกิ่งเลยมันออก
เออ
แต่มันก็พอต้นมันอยู่นะ
มันก็พอ
ตัวมันเห็นดอกแล้วมัน
มันมันมันผสมกับ
ที่เห็นดอกอะ
เออ
ไอ้ต้นนี้ติดดี
โอ้ต้นนี้ก็จังเว้ย
ต้นนี้
จักรุ่นไหนสี่
ไม่รู้กำลังบานก็มีกำลังหักแง้ไหมแยกไหม
ห้ารุ่น ห้ารุ่นหุ่นรุ่นบักผุ่นก็มี ห้ารุ่นพี่น้องต้นนี่ บักหางแย่ ใหม่ก็มีหางแย่ขาวก็มีกำลังบานก็มี บุญทอทอไข่ก็มี
ไข่ไข่เป็ด
ไข่เป็ด ไข่ห่านรุ่นไข่ห่าน โอ้ ปีสิมา แต่ว่าคนศิลามูลเพิ่นห่างหายไปพี่น้อง
นี่ชุดนี้ น้องมันอีกทีนะ
คนศิลามูลบ่ได้ลงคลิปย้อนว่า ทำสวน บอก เอฟ ซี แน่สิลงคลิปอยู่บ่ หรือหรือสิหยุดแล้ว
ไม่หยุดหรอกแต่ว่ายังไม่มีเวลาที
บ่หยุด ยังบ่มีเวลานะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็อย่าตึงพาวถอดกันถิ่มเด้อพี่น้อง ยังให้กำลังใจกันต่อเด้อนี่ล่ะชาวสวนนะครับ มันก็ยากเวลาเขานาซิวนาควนจริงๆนี่ก็ แทบจะบ่ได้หยุดนะครับ
บอกว่าสามวันที่สามวันที่
สามมือสี่ที่หนึ่งแล้วก็บานนี้แต่งลูกโยง ช่วงนี้แทบจะบ่ได้หยุดนะครับ บ่มีเวลาเลยพี่น้อง
ชุดแรกชุดแรกนะ
โอ้ แล้วเออของพี่มีอยู่สองลูกอ่ะ รุ่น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 นี้ละ
รุ่นเกือบโคโค
เออ
ของหนูนี่น่าจะสี่สิบเกือบห้าสิบลูกน่าจะถึง
เออ
ไม่ได้นับที ชุดนี้ นึกว่าก็มีสอง นะก็เกือบร้อยลูกก็มั้งมีสอง
เออ
แต่ว่ามีมีสามจังอยู่
นี่สามนี่ หลาย
หลาย มีสี่นี่ก็ทำ ไม่ล่วงนะครับจังอีก
ใส่ปุ๋ยยังนี่ช่วง
ใส่ไปแล้ว
ใส่ใส่ปุ๋ยยัง
ใส่หนุมานกับสิบห้าศูนย์ศูนย์
อืมใส่หนุมานพี่น้องปุ๋ยชีวภาพนะครับ
เดี๋ยวครับไม่ งบน้อยทุนน้อย
ทุนบ่หลายลงแบบ คล้ายๆว่า เฮ็ดแบบบ่บ่เพ้อฟ้านะครับ บ่ลงทุนหลาย ลดต้นทุนของตัวเองให้ได้มากที่สุด บ่ลงโดยที่ว่า บ่จำเป็นนะครับ มึงพี่น้องกิ่งนะมันสิรับได้บ่สิบผู้ลูกนะ ผมว่ามันได้สองลูกได้นะกิ่งนะ <laughs> บ่ได้ลงคลิปดนนะครับ บ่าวศักดิ์กัดบางเทียกับอาทิตย์นะครับสองอาทิตย์พี่น้อง บ่ได้ไปถ่ายคลิปนะครับ บ่ได้ห่างหายไปใส่ดอก แฟน เอฟ ซี คนศิลามูลก็อย่าทิ้งกันเด้อพี่น้อง ก็ยังอยู่อยู่ ปั๊มทุเรียนเพิ่นอยู่นะครับ ช่วงบางหนึ่งเล่าของ เพิ่นกับวิกฤตนะครับสิว่าเป็นโรค ท็อปลงเงาลงโคน ก็ปั๊มเฮ็ดเอานะครับ
ปืนหมดแล้ว
ก็พื้นก็หายไปเรียบร้อยแล้ว ก็จนเอาลูกได้แล้วนะครับ ปีนี้ แต่ว่าเพิ่นห่างหายไปอยู่พักหนึ่งนะครับ ก็ยันพาป้าถิ่มก็ได้พี่น้อง
โอ้นี่ปีศาจ ทีแรก รุ่นใจหายเลยนี่
เนี่ย
อืม
มันมันยังติดไห้เนาะ
นุ่ง
โอ้ย
นะนะดูเฉลี่ยไปแล้วเออ
มันก็พอตนอยู่
พอได้มั้งห้าสิบ
อืมเออ โอ้ห้าสิบ
ห้าสิบ บอกรุ่นใจหายนี่
มันหล่นนะ
มันหล่น
หล่นแล้วมันก็บ่เบิด เอา ต้นนี้ดอกอยู่ล่างก็มี
อืม ทำไม่ถูกที่อ่ะ
<laughs> มันจักรุ่นละนี่เฮ็ดจังไดสิมากได้ หรือว่าสิเอากิ่งกิ่งละรุ่นบ่หรือจะสิเอาร่วมกัน
อืม กิ่งอะรุ่นอยู่แล้วพี่ศักดิ์
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวรุ่นนี้มันก็เดี๋ยวมันก็ทีบออกเดี๋ยวต้องเอาออก
เออบางที่รุ่นใหญ่มันหน่อยก็รุ่นน้องเด้เฮ็ดจังไดล่ะบัด
ต้องเอารุ่นเยอะดิ
เอาเอารุ่นพี่ออก
รุ่นเดียวแต่ส่วนมากมันจะ ชุดนี้ชุด ไกลๆไข่ไก่นี่มันจะเยอะกว่าไง
เออ
ชุดน้องจะไม่ค่อยเยอะ
ไข่นกกระทามันหน่อยเนาะ
มันน้อย
บางทีก็รุ่นรุ่นไข่นกกระทาแหละแต่ว่ามันอยู่เป็นต้นมันอยู่เป็นกิ่ง
แต่ต้นนี้มือต้นนี้
บ่
ติดมือชุดนี้
มันก็มีคือกันล่ะวะที่มันปนกัน
บอก มันน่าจะติดแบบสีต้นนี้ทำง่ายเลย นี่ก็สองรุ่นแต่ว่ามัน
ยากๆเด้อพี่น้องถึงเขาเลยนี่ โมเมนต์ดีมือได้ครับ
ต้นนี้จัง
โอ้ รุ่นเดียวเลย
สองรุ่น
สองรุ่นก็ยังดีมันมันโบสามรุ่นสี่รุ่น
มัน มัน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 ร่วมปกติไงอีสักมันไม่ได้ร่วมแบบใจหายไง
เออ อืม อันบักทิมที่เดียวพวดเดียวนั่น
อ่าโพดเดียว นี่มันก็ทีบ ไปรุ่นหนึ่งนะเนี่ย
เออ
มันติดอยู่สามรุ่น
อืม
รุ่นแรกมีลูกเดียว ทีนี้มันก็ เนี่ยมันต้องเอาเชือกไปผูกไอ้รุ่น
เอาสิบ่มากจังไดบาดนี้มากมากจริงเลย
marking อะ
เออ
ไม่งั้นก็ต้องเอายางใส่
เอายางสวม
ยางสวม
โอ้ดผุ่นอยู่ถึงพุ่น คือคักแท้วะ
ปีนี้ข้างบนติดดี
เนาะ ที่ว่าที่ว่าของบางแปลงกับลุงล่วงนั่นบ่แม่นว่ามันล่วงเบิดเด้
ไม่หมด
มันสิติดอยู่ข้างบนนะ
มันแต่มันร่วงแบบใจหาย
เออแต่ว่าดอกมันหลายมันล่วงแบบ ที่ว่าน่าคิดนะนึกว่ามันสิหมดนะ
นี่ยัง น้องไม่ทีเลย โอ้ แอบออก
เออ มาพี่น้องต้นนี่ เหมาะสมประกอบมันมักติดดีเลย เริ่มมาเลยนะ
เพิ่งเพิ่งเอาฟื้นไข้
เออกำลังจะฟื้นไข่ ปีแล้วปีก่อนข้างล่างนี่เป็นโรคพี่น้อง ปีนี้ฟื้นเบิดแล้วเอาลูกได้แล้วนะครับ เดี๋ยว อีกบ่กี่เดือนดอกสิได้เห็น
นี่ นี่
คลิป
พี่ศักดิ์จะนี่พี่บอกพี่ศักดิ์นี่สามลูกจะเอาไงนี่
ฮะ
นี่ จะตัดออกก็เสียดาย นี่ เห็นปะ
เอา
เห็นยัง
เห็นแล้ว สิสิเอาสิเอาอยู่บ่นะ
เอาเดี๋ยว
ฮะ
เอาเห็นไหม จะเอาไงกิ่งเท่านี้ก้อยสามลูก
เออ
แล้วสวยด้วยอ่ะ
เออ มัน
มันก็ต้องเอาไว้ก่อนนะพี่ศักดิ์
บ่ได้
เราก็ไม่รู้ว่าดอกนี้มันจะติดป่ะ
บ่ได้อยู่ในมันก็มีอยู่สองหน่วยอยู่น่ะ
นี่ก็ โอ้นี่ก็นุ่นใจหายนี่
เออเออ ดีมันแยกรุ่นกันอยู่ โอ้จังกันเลยเว้ย มันหน่อยซื้อได้ บ่มีบ่มีนะ
มันมองเหมือนมันในนี่ไง มีเนี่ยสองต้น
เออ
ไม่มันร่มมั้ง
มันทม
มัน
ใบอ่อนน้ำละวะ
ใบมัน มันบ้าใบก็ไม่รู้
<laughs>
มันออกมาเหมือนกันนะมันตอกมัน
มันอยู่ผม แต่มันออกบ่หลายบ่
มันออกไม่ได้ แต่ว่าไอ้ต้นนี้ปีนั้นมันออกทั้งปีนี่ตัดทั้งปีนี่ต้นนี้
อ๋อเออ
ต้นเนี้ย
ก็พักแน่แล้วเนาะ
มันออกทั้งปี ต้น ต้น แต่ใบมันสมบูรณ์เนี่ยเรื่องของเรื่องใบมัน
อืม
นี่ใบมันเยอะ
ใบมันใหญ่
ใบมันเยอะ
ส่วนมากทุเรียนนี่คันอยู่ห่มนี่ใบสิใหญ่เด้ เพราะมันอาศัยว่ากลางใบหาแดดรับแดด
นี่เดี๋ยวมาดูนี่ เจอปุ๋ยเข้าไปนี่ที่พิศักดิ์นี่ดู ใครต้องการใบแบบนี้มาเอาสูตรนี้ได้เลย ต้องการใบแบบนี้
เขาคักเด้อพี่น้อง
ริมบ้าน
เออ โอ้
อยากได้ใบแบบนี้บอกนะ
ใบขนุนเลย
<laughs>
<laughs> ใบขนุนก็คักเลยนะ
คือ
คืบกลัว เฮ้ย มืดแล้วพี่น้อง
จากก็คิดดูนี่
เออ
ใหญ่จริง โดนไอ้หนุมานกับไอ้สิบห้านี่ ใบคูดใหญ่
คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนพี่น้อง เอามีหยังสิฝาก เอฟ ซี บอส่องว่าเฮ็ดจังไดสิหาหายเฮ็ดจังได
ไม่หายครับเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรอเคลียร์งานให้เสร็จนี่ คาฉีดยาไม่เสร็จที
<laughs>
ยังคาอยู่นี่
เดี๋ยวนั้นเปล่าทิมกันเด้อพี่น้อง
ช่วงนี้ มูลหมด
<laughs> เดี๋ยวก็สิเห็นคลิปช็อตสั้นๆหรืออาจจะเป็นโพสต์นะครับของคนศิลามูล
ตอนนี้กำลังป้าไม่ได้อยู่ยอดมันกำลังจะเดิน
เออ นี่กำลังจะเดิน
กำลังอัดอยู่
ดีนะเพื่อนๆใน YouTube ก็ดีก็ถือว่าดีนะซอยกันดีอยู่ ถือว่าผลักดันกันดีนะครับ จะว่าบ่าวศักดิ์ทิ้งบ่ได้ยังวะก็สิเลิกก็หลายเทื่อแล้วล่ะพี่น้อง <laughs> ก็คิดฮอดหมู่คือเก่า คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนนะครับ อ่ะสวัสดี เอฟ ซี นะ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
เจอกันคลิปหน้า